พี่ช่างจะถอนขนหูนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้นะครับ น้องจะมีขี้หูสะสมนะครับ รวมทั้งมีขนหูที่อุดตันอยู่ข้างในนะครับ ต้องหมั่นตรวจสอบหูของน้องนะครับ ไม่ให้มีขี้หูสะสม แล้วก็ไม่มี ขนหูแบบนี้นะ ไม่งั้นมันจะ อัดแน่นอยู่ในช่องหูของน้องนะทำให้เกิดการอุดตัน เกิดการหมักยีสต์ในช่องหูแล้วเกิดกลิ่นเหม็นนะครับทำให้เกิดเป็นช่องหูอักเสบนะครับได้นะนี่พี่ช่างให้ดูนะครับ ข้างที่ทำเสร็จเรียบร้อยกับข้างที่ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะครับ ถ้ามีเวลาเช็ดหูให้น้องนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง หรือว่าเอาเข้าร้านนะครับ ให้พี่ช่างทำบิ๊กคลีนนิ่งให้อาบน้ำตัดขนตัดเล็บเช็ดหูนะครับ จะได้ดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องด้วยครับรวมทั้งสุขภาพช่องหูก็อย่าละเลยนะครับ พี่ช่างจะเช็ดเอาขี้หูสะสมให้ กลับไปน้องจะสะบัดหูแล้วก็จะมีขี้หูจากด้านในไหลออกมาอีกนะ บางท่านเข้าใจผิดว่าพี่ช่างไม่ได้เช็ดให้ แต่ว่ามันเป็นขี้หูจากด้านในนะครับ พี่ช่างจะเช็ดได้เฉพาะขี้หูนะครับ ส่วนต้นเท่านั้น หูของน้องนะครับมันจะเป็นรูปตัว L นะครับ ไม่สามารถที่จะเช็ดเข้าไปในข้างในลึกๆได้นะครับ น้องจะเจ็บหูนะ แล้วก็จะมีขี้หูนะครับอยู่ด้านใน เวลาที่มันออกมาอีกก็ให้เจ้าของช่วยเช็ดด้วยนะครับ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่น 0866404443 ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ